กระโดดจับเป็ด หนึ่ง เย่เย่เย่
โมจิโม
โมจิโมเน่แฟมิ
เน่แฟมิลี่
ลี่
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับวันนี้ สวัสดีเลยโมจิโมเน่
Family เราอยู่ไหนกันคะวันนี้พี่จิ
เราอยู่ Villa paramount
วิลล่าพาราเมาค่ะ อำเภอเมืองนครนายกนะคะ จังหวัดนครนายกนะคะ
ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะครับโอเค
ไปแล้ว
ไปเราไปดูบรรยากาศเลยครับ
บ้านแนวพูลวิลล่านะคะ เราดูว่ามีอะไรกันบ้างไปดูกัน
โอเค
ไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ทีนี้ไปดูแล้วดูอะไรบ้าง อุ้มเลยค่ะ ก็จะมีที่จอดรถแล้วก็
นี่สระว่ายน้ำ
โอ้มีสระว่ายน้ำนะคะหลังไหนวันนี้
มีสระว่ายน้ำด้วยโอ้โหตื่นเต้นน่าดูเลย
มันเป็นพูลวิลล่านะคะก็จะมีสระว่ายน้ำ เลย
นะครับสระว่ายน้ำที่เราจะลงเล่นอันนี้ อันแรกเป็นห้องคาราโอเกะ อันนี้ก็จะมีน้องๆหลานๆคือมาถึงก่อนหน้าเรานะเราถึงตอนช่วงเวลาเย็นๆอันนี้ก็จะเป็นห้องครัว หรือห้องทำอาหารนั่นเองครับโอ้โห บรรยากาศดีเลยครับ เราได้จองบ้านหลังนี้
วันนี้สมาชิกก็จะเยอะหน่อย
สมาชิกเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับบรรยากาศห้อง สี่คนนะครับ นี่ก็ห้อง2คน ยังมาไม่ครบนะครับนี่ อันนี้มาถึงห้องเราไปดูกันเลย
เอามุก เข้าห้องนี้นะคะ
นุ่นนุ่นนุ่น
จิจินอนรออยู่แล้วพี่เน่
นี่ก็เป็นห้องเรานะครับเราขนของสัมภาระเรียบร้อยแล้วเข้าในนี้
ได้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกันแล้วก็ไปเล่นกันนะคะ
ไปเล่นกันว่ายน้ำ
แล้วมีตุ๊กตาด้วย
โอเค เดี๋ยวเจอกันที่สระว่ายน้ำเลย นะคะ
ไป
ไปเลย
นี่อะไรกันเนี่ยโอ้โห ว้าว โอ้โห ชอปเปอร์ทำไร ชอปเปอร์เป็นฉลามเหรอ <laughs> เดี๋ยวดูลุงก๊อฟโดดนี่โมเน่เดี๋ยวดูลุงก๊อฟโดดนี่ หนึ่งสอง ครับ ครับ สนุกไหมสนุกไหม โอ้โห ดูน้ำดิ ไม่เปียกลูกเนี่ยเห็นป่ะมันมีกรอบเลนอยู่ป่ะไม่เปียก ดำน้ำโชว์เดฟครับป้า โอ้โหไม่ธรรมดาเลย สุดยอดกูจอบกูจอบ มาแล้วกอเป็ดมาเลยไปเลยไปเลย ขึ้นยังไงป้าไปเอาปูมาดีกว่าป้าไปเอาปูมาเร็ว โอ้ โมเน่ขี่อะไรขี่เป็ด ขี่เป็ดจับไว้จับไว้เร็ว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  โอ้โห ไปไหมตรงไหน โอ้ ไหน สนุกไหมครับ สนุก อุ้ยอุ้ย ไม่ เปอร์มันยังมีสระนู้นนี่ให้ลุงไปเอามาให้ไหมจะได้มีเล่นๆหลายๆอันลูก
เอาแล้ว มานี่ค่ะมานี่ อ้าว นี่ก็จะมีหลานๆน้องๆนะคะ วันนี้เต็มเลยค่ะ ก็จะมีสมาชิกเยอะหน่อย นี่เดี๋ยวดู โอ้ยอาส้ม อาส้มขี่ปูเลยเหรอ อ๋อกุ้งเหรอคะ โอเคค่ะ หนูพิจีขี่ชอปเปอร์อยู่ สมาชิกก็จะเยอะหน่อยนะคะ นี่ก็จะมีโต๊ะสนุกด้วย เราจะมีห้องคาราโอเกะด้วยนะคะ สนุกสนานกันใหญ่
เดี๋ยวลุงจะเอากล้องมานะ one two three four five เอ๊ะสุดยอดอ่ะโอ้ย กระโดดจับเป็ด เป็นไงสนุกไหมป้าโอ้โหเล่นจนมืดเลยดูดิบรรยากาศโอ้โหพี่โมจิก็ว่ายแข่งกันใหญ่เลยเอา นะ ดำน้ำอีกแล้ว
สวัสดีตอนเช้าค่ะ เล่นน้ำก่อนจะกลับบ้านกันนะ
ไปบ้านเลย
แต่โมเน่ยังไม่ได้เลย
ไม่ยังไม่ตื่น
โอเค
ไปเลย
ถึงแล้วไป
ใกล้ไปเปล่าป๋าต้องถอยหลังอีกนิดนึง
ต้องมีแรงส่ง
ต้องมีต้องถอยหลังอีกหน่อยนึง
ต่อไปก็พุ่งมาหาฟ้าลูก
เอาว่ายไปหาป๋าเลย
พุ่งมาฟ้ามาไกลขึ้นนะพุ่งมาเลย
หนูตีขาดูตีขาไปตีขาตีขาอ้าวไม่ตีขาลูก
สุดแรงเลย ไม่นี่การพุ่ง
ถีบ
อ๋อการพุ่ง
ไกลขึ้นกว่าเดิมนะ
ฟ้ากำลังสอนพี่จิ
ทำไงดี
ว่ายน้ำอยู่
เอาแขนออกก่อน
1 2 3
แน่ ดึงมะนาวก่อน ไปหนึ่งสองสามไป โอเคไหม แต่มันจะจมยังล่างเหรอ
ไม่
ครับ
หนูเห็นข้างล่างนี้มันมีที่ยืน
อ๋อ
อยู่
โอเคงั้นพักก่อนเลยพักหายใจก่อนนะ สัก5 นาที relax ไปก่อน
เมื่อกี้
relax เลย
หนูอยู่ตรงนี้แล้วหนูก็นับถึง10วิเลย
เดี๋ยวน้อง โมจิจะโชว์การดำน้ำนะ ฝึกมาแล้วในการนับนิ้ว เป็นไงพร้อมยัง เลยเอาเท่าไหร่กี่นิ้ว เอากี่
10 นิ้วอะไรก็ได้
โอเคมาเลย พร้อมยังหนึ่งสองอมมะนาวอมมะนาวหนึ่งสองสามไป เป็นไงครับดำน้ำได้นานขึ้น
น่าจะได้แค่นี้มั้งเนี่ย
<laughs>
ไม่ถึง10มั้งแค่
ไม่ถึง เหรอแต่ก็นานขึ้นนานขึ้น
9 9 นะ
นานขึ้นแล้วเนี่ย เอาใหม่ไหมไป10ไหม โอเค เอานะ หนึ่งสองสาม
1 2 3ไป เนี่ย
แปด
8 วิเหรอ
เอา พุ่งมาหาป้านะ พุ่งมาหาป้าเลย สุดแรงเลย เอา ว่ายตบแต่ตบแต่ไปเลยนะ ป้าจะตบให้นะ
2 3ไป
อยากเห็นอีกอ่ะ มาโมจิหลบเร็ว ไหนพร้อมยัง เร็ว หนึ่ง <laughs> เย้เย้เย้ ตัวนี้ ทำได้เอามา อุ้ยเสียวเสียว โดดห่างๆไงลูกโดดห่างๆ
มันได้ติดจมูกตรงนี้แต่ไม่เป็นไร
ไหนดิ
สงสัยมันโดนเล็บหนูมั้ง
ไหน ใช่โดนเล็บแสบเป็นแผลแล้ว
ไม่ได้
ไป หนูมัวจะบีบมาก อย่างกับผู้ชายเลยตอนแรกเห็นครั้งแรก <laughs> มองกล้องเร็ว จุ๊บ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  อันนี้จิ้มจิ้มจิ้มเร็ว ป๋า มีไฟมีไฟใช่ไหม จิ้มสิ
เย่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 
หา
เย่
เฮ้ย <laughs> ช็อปเปอร์ว่ายน้ำได้ขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห โอ้โห โอ้โห
ใครบอกว่าดำน้ำใครบอกว่าว่ายเร็วขนาดนี้พี่ป่วนไง
เอาพี่ตัวไง
ดูสิใส่ยังไงแล้ว นะ ไป
ไปเร็ว
ตื่น
มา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  เฮ้ยโอ้โหว่ายแข่งกันใหญ่เลย
แต่ว่ามีแข่งนี้นะ
โอ้ย ฮะเอ้ากลับเลยเหรอช็อปเปอร์โอ้ทำไมช็อปเปอร์เป็นอย่างเงี้ยไปเลยกลับเร็ว ช็อปเปอร์กลับเร็วช็อปเปอร์กลับเร็ว
เอาไปที่หนูทำไม
ว่ายกลับเร็วว่ายกลับเร็วช็อปเปอร์ว่ายกลับเร็ว ตายแล้ว
ไปแล้วป๊าป๊า ป๊าป๊าดูอันนี้ที่ขโมยบอกว่าฉันจะไปว่ายน้ำได้
เอาว่ายไปโมจิว่ายไปตบแต้มไปโมจิตบแต้มไป ตบแต้มไปว่ายจ้วงไปจ้วงลูกเลย
ไม่ได้ลงแล้วเหรอ
<laughs> สนุกแก สนุกมันต้องมีจมน้ำ
สนุกมันต้องมีจมนะ
สนุกแล้วต้องมีจมน้ำนี่
เอาไว้หนูก็จม
สละเรือสละเรือ
ไว้หนูก็หล่นลง
เออ ไปไปไป ฉลามนี่อันนี้ฉลามฉลาม
นี่มาจิเมื่อกี้พี่มาจิไม่เอาผมลงไปด้วย
เออ
หนึ่งสองสาม
จะตื่นแล้วนะ ตื่นแล้ว
มาจิกันเถอะ
อยู่บ้านนู้นน่ะเล่นกับเด็กมั้ง
ดูชัปเปอร์พี่มาจิดูหัวเปอร์ ลงไปดูนะหนึ่ง สอง
สองสาม
ชัปเปอร์ไม่ยอมไปเล่นอ่ะ
สุดยอด
แม่มาจิเมื่อกี้เห็นตรงนี้ไหมผมอ่ะ
เบิ่ม ผมทำไมอ่ะ
เห็นหัวไหมลุงก๊อฟ
เห็นไม่เห็นลูกดำที่สุดเพราะว่าหนูใส่ชูชีพมันลอยอ่ะ เออบอกแล้ว <laughs>
นี่ แต่ว่าจะกลับแล้วนะคะ เป็นไงเด็กสนุกไหม สนุกไหมคะ
สนุกไหม ฮะ สนุกไหม วันนี้เล่นสระน้ำทั้งวันเลยแทบจะไม่ได้ทำอะไรกันเลย
เล่นอย่างเดียวกันเลยค่ะ
แต่
ที่ Villa
เออ
ที่นี่
paramount นะคะ จังหวัดนครนายกใครสนใจก็ติดตามได้ทางเพจนะ
มันมีแต่เตียงมันไม่มี
ยังไงก็มาพักกันได้นะคะ เดินทางใกล้จากกรุงเทพไม่ไกลมาก
1 ชั่วโมงเองนะ
ราคาก็ไม่แพงเนาะ ยังไงก็
6 ชั่วโมงได้หรอ
ใครสนใจก็มากันได้เลย
1 ชั่วโมง เออ
<laughs> บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน เพื่อนๆก่อน
โอเค
เจอกันคลิปหน้านะคะ
เราต้องจากกันจากที่นี่แล้วไปแล้วบ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบาย
MojiMone Family.